สวัสดีค่ะวันนี้ตาวันนี้ฝนตกตาไปหาเห็ดได้เยอะเต็มไปหมดเลย
เยอะมากไหมคะ ไปดูกันหน่อย อ่า
เต็มกระมังเลย
อันนี้ยายนุชกำลังขูดขาอยู่นะคะ มันคือเห็ด โครน เห็ดโครนหรือเห็ดปวกนั่นเองนะคะ ทุกคน อู้ดอกใหญ่มาก
อันนี้อันใหญ่
อู้ อันนี้เคลื่อนขูดแล้วเหรอ
พูดแล้วค่ะ
อันนี้จุ่มมัน
พรุ่งนี้ยังไม่ขุด
ฮะ
พรุ่งนี้ยังไม่ขุด
ดมดูที่หอมไหม
อืมค่ะ เดี๋ยวเอาใส่นี่มันถึงไอ้นั่นมันถึงสวย
หากินยากนะคะทุกคน หากินยากนะนี่เห็ดอันนี้น่ะ
เห็ดโคนเห็ดปวก
ใช่ ถ้าฝนไม่ตกไม่ได้กินเด้อ
เห็ดปวกจ้า
ดูสิ
ที่สวนยังไม่ได้เห็ดมีแต่จูมใหญ่ๆค่ะมา
อันนี้เห็ดอันใหญ่
อือหือ
ดูมาเบิ่งด้วยค่ะ เห็ดปวกค่ะ
อืม <laughs> เห็ดปวกหรือเห็ดยัง
มีแต่ มีแต่จูมบอกใหญ่ๆเห็ดปวกคนลาวเฮาเอิ้นเห็ดปวก
อืม
จูมเห็ดยังไงคักแท
พูดแกได้เยอะเนาะ
้
หมูนึง
ก็ควรนะ
มีอันใหญ่มากด้วย
ถ้าขายหมดนี่ได้เท่าไหร่แม่
ห้าร้อยกว่า
อืม
แต่จะถ้าเหมาก็ห้าร้อยควร
ดีไหมคะน้องไอวี่อยากกินแกงเห็ดไหมคะวันนี้ อยากไหมคะ อยากเหรอคะ
ดูสิอันใหญ่มากก็มีด้วย
โอ้โห วันนี้น้องไอวี่จะได้กินแกงเห็ดดีใจไหมคะ ดีใจกินแกงเห็ดกับข้าวเหนียว กินแกงเห็ดกับข้าวเหนียวไหม อืม อืม ใช่แม่จ๋ากับยายนุชขาขูดขาเห็ดนะคะ เวลาที่เราได้เห็ดป่ามาเราต้องมาขูดขาเอาดินมันออกนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ
กินแกงเห็ดด้วยกันนะพี่น้อง อร่อยค่ะ
แกงเห็ดเลยพี่น้องจ๋า
แซ่บๆค่ะ
มา กินแกงเห็ดนะพี่น้องจ๋า
<laughs> ช่องไหนพูด
วางสั่นเนาะ
เห็นเขาเอานะ
<laughs>
เก็บมาเก็บมา
มากินแกงเห็ดได้พี่น้องจ๋าแกงบ่แม่นแกงเห็ดขมได้พี่น้อง
อืม แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกได้พี่น้องหากินยากดี ทั้งสุรินทร์ปีนี้เพิ่งได้กินปีนี้ละ ทุกปีมันก็บ่ออก
อื้อหือ
โอ้ตัวนี้จูม
เนาะทุกปีมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ขูดแล้วก็ล้างแล้วไปเก็บใบมะขาม
โอ้ยพี่ก้ายบ่ได้ออกเลย
เนาะ
อ่อนมาใส่
เอ้ย
ว้าว
ตักไว้ใส่บาตรน้ำเนจักหน่อย ความใหญ่ทะเล ตักไว้ใส่บาตรอยากโคกน้ำให้สามีเราได้กินน้ำ
<laughs> อย่าสิคะ
จะกินน้ำ
อ้าวผ่านกล้อง
สวัสดีจ้า มาเด้อมาขูดขาเห็ดน้ำกัน ได้เห็ดปวกนี่จะจุ่มยังไงนี่พี่น้องมาเบิ่ง กำลังขูดขาพ่อใหญ่โอกไปหา
ไปไงโอกคือว่าถ่ายมันได้หลายๆกว่านี้ค่อยกลับมา
พ่อใหญ่โอกฝนตก
มัน
ฝนตกพ่อใหญ่โอกเลยออกมาก่อน แต่ก็ได้หม้อแกงไงเห็นขายก็สิได้อยู่ดอกเจ็ดแปดร้อย
อือหือ
แต่ว่าว่าอันสิแกง สู้กันกิน
เห็ดโคนเห็ดป่า
ใส่บาตรน้ำแน่
หากินยากเด้
พวกมึง
ดอกใหญ่เลยเนาะ
แกงสู้กันกิน
อ่า
เอามาขูดขาเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋า
อืมนี่เลยค่ะ เห็ดโคนเห็ดป่า
ซูปี้กับบ่ออกเพราะว่ามันอันนั้นมันแรงปีนี้จะได้กระหูมาลอยออก ไว้
ออกลายพร้อมเนาะ
ได้กิน หมูบักใหญ่แล้ว ดอกก็กำลังงามๆมาเบิ่งจุ่มนี่นะพี่น้อง
ว้าวอื้อหือ ปนได้เลยนะ ปนดอกหนึ่งก็ได้กินแล้วดอกนั้นอะ ดอกใหญ่มาก อย่าลืมส่งดาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยานางนะคะทุกคน
มาแสบๆน้องกันเด้อมื้อแลง
<laughs> ทุกคนค่ะนี่ค่ะแกงเห็ดยานาง อือหือ ดู แต่แซ่บแห้ง เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยไปกินข้าวกันข้าวเย็นวันนี้นะคะแกงเห็ดปลวกว้าวน่ากินมาก เราตักเห็ดแกงเห็ดมาแล้วนะคะนี่นายวิก็กินนะคะ
น้องวิก็กินแกงเห็ด
กินข้าวกับแกงเห็ดค่ะ ว้าว มีผัดกะเพรามีแกงเห็ดมีผัดผักบุ้งแล้วก็มีตำป่นปลาทูด้วยนะคะนี่กินพร้อมแม่จ๋า แม่จ๋ากินให้ดู
มาแสบๆน้องปั้นเด้อพี่น้อง
จ้า
มาแล้วแกงสุกแล้ว
อืม
เสียบอ่ะ
หืม
เสียบไม่ได้
อ๋อตักไม่ได้เหยียบเสียบเอาเออเสียบอย่างนั้นแหละลูกแล้วคนนี้ก็ตักข้าวใส่
มันเสียบไม่ลง
มันเสียบไม่ลง ทำไมมันถึงเสียบไม่ลง มาแม่จ๋าเสียบให้ อ่าทำอย่างนั้นแหละลูกเอาเอาใส่ปากทีนี้เอาข้าวใส่ด้วย
อืม
ใส่ข้าวไปก่อน
แต่สดสดโชว์นะคะ อืม ดีมาก เนาะ
อร่อย
มันอร่อยจริง
ปีหนึ่งได้กินเธอหนึ่งเด้อพี่น้อง
แซ่บๆเลย เนี่ยนนท์ไม่กินเหรอ
เมนูตักไปให้แล้ว
อ๋อ
เพราะแกไอ ไม่กินข้าวเย็นไงก็เลยตักไปให้แกไว้อุ่นกิน
อ๋อ
อร่อยไหมคะ อ่ะค่ะ เอาตักข้าวใส่ด้วยค่ะ
เอาพี่กินโชว์สิ
โอ้โหโอ้โหกำลังจะโชว์แล้วนั่นน่ะ
โอ้โห
ตักข้าวใส่ด้วยค่ะ
อืมอือหือ ดีมากเลย เนาะ อ๋อแม่จ๋ากินโชว์อีกคำนึง
นี่ค่ะ
อือหือทุกคนมากินด้วยกันนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อือหือแกงเห็ดปวกค่ะทุกคน
ต้องไม่คุยกับกินแล้วค่ะ
บ้านเราได้กินบ้านแรก
ฝนจะตก